สวัสดีครับ วันนี้ผมเอฟ ธนาธิปนะครับ ก็จะมาแนะนำแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องชุด 25 พุทธศตวรรษนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตำหนิการดูพระแท้นะครับตำหนิพระแท้ เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดิน 25 ศตวรรษนะครับ ก็ดูวิธีการดูพระแท้นะครับ แล้วก็ตำหนินะครับ ก็มา ชมกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกจำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ จำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ จำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ พิมพ์พระยันด้านหลังนะครับ อย่างแรกสิ่งสำคัญคือจำพิมพ์พระนะครับ พิมพ์พระต้องแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตำหนิแรกนะครับตำหนิแรกในพระแท้นะครับ ที่ต้องมีทุกองค์นะครับ อย่างแรกนะครับ ดูตรงประธานมณฑลนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะ ตำหนิแรกนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ บางองค์ก็ชัดนะครับ บางองค์ก็ไม่ชัดก็มีนะครับจะเป็นเฉียงเฉียงขึ้นนะครับ จะไม่ใช่ขึ้นเป็นเส้นเดียวเหมือนฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นหยักๆขึ้นตรงนี้นะครับ เฉียงขึ้นไปทางนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวส่องให้ชมนะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวส่ององค์อื่นให้ชมนะครับ นี่องค์ที่สองก็ต้องเป็นนะครับองค์นี้ก็จะคมชัดหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะองค์นี้จะคมชัดหน่อยนะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะ ยิ่งถ้าเป็นพระคมๆนะครับ ก็จะชัดนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ยิ่งถ้าเป็นพระคมๆก็จะชัดนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นแฉกแฉกขึ้นไปนะครับ จะเป็นแฉกขึ้นไป นี่ชัดเลยนะครับ องค์นี้ชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นแฉกๆขึ้นไป จะไม่โค้งทีเดียวนะครับ จะไม่โค้งสักทีเดียวนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ตำหนิที่สองนะครับ ตำหนิที่สองในพระ25พุทธศตวรรษเนื้อดินนะครับ มาพลิกด้านข้างมาอย่างนี้นะครับ ตรง ข้างแขนนี่นะครับ ข้างแขนที่ยกนะครับ จะเป็นเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ติ่งตรงนี้นะครับ จะไม่เรียบไปเลยนะครับ จะเป็นเส้นบักนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เส้นตรงนี้นะฮะ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะ เส้นตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ คมกริบเลยนะครับนะมาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ ไม่ต้องส่องก็เห็นนะครับ เห็นไหมฮะ จะไม่เรียบไปเลยนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นทุกองค์นะครับมีทุกองค์นะครับในพระเนื้อดิน25ศตวรรษนะครับ มีทุกองค์นะ นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เป็นตำหนิที่2นะครับ ตำหนิที่2ตรงนี้นะฮะมีทุกองค์นะครับมีทุกองค์ นี่นะครับ เห็นไหมฮะมีทุกองค์นะครับโอเค ตำหนิต่อไปนะครับ ตำหนิต่อไปนะครับพลิกด้านข้างครับด้านข้างนี้นะฮะ ตรงปลายสบงนะครับตรงปลายสบงท่านตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ จะแบ่งชั้นกันนะครับ จะไม่ใช่ชั้นเดียวนะเห็นไหมฮะถ้าไม่ลงกล้องก็จะเห็นนะครับจะแบ่งชั้นกันเป็นเส้นแบ่งชั้นกันนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะเป็นเส้นแบ่งชั้นกันนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ แบ่งชั้นกันชัดเจนเป็นเส้นแบ่งชั้นกันชัดเจนนะฮะ มีทุกองค์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชัดเจนนะ เดี๋ยวไล่ส่องทีละองค์ให้ชมนะครับ บางองค์ติดชัดติดไม่ชัดนะครับแต่ต้องมีนะฮะ แต่ต้องมีนะครับเพราะว่าเนื้อดินเขาสร้างเยอะนะครับปั๊มเยอะก็อาจจะติดบ้างนะครับลางๆบ้างนะครับ เนื้อบางมวลสารก็จะนิ่มเกินไปเนื้อก็จะออกอีกโซนหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นตำหนิที่3นะครับ <coughs> ตำหนิที่4นะครับเรียกว่าตัวหนอนนะครับตัวหนอนในร่องบัวนะครับก็คือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะตามในร่องบัวจะมีเส้นตัวหนอนนะครับยึกยึกยึกนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมนะ ส่องให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นนะครับ เส้นที่อยู่ในร่องบัวเห็นไหมฮะจะเป็นเส้น คมๆนะครับ เนี่ยเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นตรงนี้นะครับเนี่ยครับตามแถวนี้ฮะ เส้นแถวนี้นะฮะ จะมีนะครับเดี๋ยว ไล่ให้ชมนะ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีก็จะดูง่ายนะครับรายละเอียดในร่องอันนี้ชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ชัดเลย เขาเรียกเส้นตัวหนอนนะครับเขาเรียกเส้นตัวหนอน เห็นไหมฮะอันนี้ชัดเจนนะครับร่องบัวคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ ร่องบัวคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ร่องบัวคมชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ ตำหนิที่1 2 3 4ตำหนิที่4นะครับต่อไปตำหนิที่5นะครับตำหนิที่5ดูตรงนี้นะฮะเส้นข้างหูนะครับ เส้นข้างหูฝั่งขวาฝั่งซ้ายขององค์พระนะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นคมๆเลยนะครับนี่นะ เส้นคมนี้นะครับอันนี้จะต้องคมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เส้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับหูอีกข้างหนึ่งของท่านนะฮะตรงนี้นะครับต้องคมชัดนะครับ ต้องคมชัดนะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับเดี๋ยวส่องให้ชมนะ นี่นะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะครับ เห็นไหม มีทุกองค์นะครับคมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ คมชัดนะครับมีทุกองค์นะ นี่อันนี้คมชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตำหนิที่5นะครับ ตำหนิที่5นะครับ ต่อไปพลิกด้านหลังนะครับชมด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ลืมอีกอย่างนะครับตุ่มนะครับบางคนก็ว่าต้องมีตุ่มนะครับแต่สำหรับตัวผมนะฮะตุ่มตรงนี้นะครับนี่ตุ่มใต้ฐานนี้นะครับมีหรือไม่มีก็ได้นะครับบางพิมพ์ก็ไม่มีนะครับในเนื้อดินนะ บางพิมพ์ก็อยู่สูงบางพิมพ์ก็อยู่ต่ำนะครับเนี่ยนะฮะบางพิมพ์ก็อยู่สูงบางพิมพ์ก็อยู่ต่ำเพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับในพระแท้นะ เห็นไหมองค์นี้ไม่มีนะฮะไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับพี่ องค์นี้ก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมฮะ ตุ่มนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับ ต่อมานะครับพลิกด้านหลังนะครับ ด้านหลังยันจำให้แม่นนะครับจำลักษณะตัวหนังสือตัวยันให้ชัดเจนนะครับจำให้แม่นนะครับ ต้องอย่าผิดเพี้ยนนะครับ อาจจะมีเบลอร์บ้างตื้นบ้างมีนะครับเพราะว่าพาสร้างปั๊มเยอะนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างมีนะครับแต่พยายามจำตัวยันนะครับถ้าคมๆแบบนี้ก็จะดูง่ายเลยนะครับเห็นไหมครับ คมชัดเป็นแท่งเหลี่ยมเลยนะครับ คมชัดเป็นแท่งเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมฮะ คมชัดเป็นแท่งเหลี่ยมเลยนะครับ เดยตรงนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะฮะ บางองค์ก็ไม่มีนะครับบางองค์ก็มีแค่อันเดียวนะครับบางองค์ก็มีแค่อันเดียวอยู่ที่พิมพ์พระนะ อยู่ที่พิมพ์พระนะครับ นี่ครับจำยันให้แม่นนะครับคมลึกนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็จะดูง่ายเลยนะครับ คมลึกนะครับจำตัวยันให้แม่นนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ชมนะ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะตื้นกว่าเห็นไหมฮะ แต่ลักษณะยันต้องเป็น ตัวหนังสือฟอนต์เดียวกันนะครับแบบเดียวกันนะเห็นไหมฮะ แบบเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ อันบนก็ไม่ติดเห็นไหมฮะเดือยเห็นไหมฮะติดอันล่างหลังกาบหมากนะครับ หลังกาบหมากถ้าเป็นหลังแบบนี้ก็จะดูง่ายนะครับพาเก๊ยังไม่มีนะ ถ้าเป็นหลังแบบนี้จะดูง่ายนะเห็นเส้นไหมฮะ เขาเรียกว่าเส้นยันเส้นหลังกาบหมากนะครับนี่นะฮะ นี่นะเห็นเส้นไหมฮะ เนี่ยเส้นพาดเนี่ยฮะ นี่นะครับเส้นแบบนี้นะคมๆนี่นะครับ ถ้ามีแบบนี้ก็จะดูง่ายนะฮะนี่นะฮะ เส้นแบบนี้นะครับ แบบนี้พาเก๊ยังไม่มีแน่นอนนะฮะพี่ จำให้แม่นนะครับ จำให้แม่นนะ แล้วก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นบังคับพิมพ์ต้องได้สัดส่วนที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ชมนะเห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์สัดส่วนชัดเจนสวยงามนะครับอย่าผิดเพี้ยนนะครับ ต่อไปนะครับพลิกด้านข้างนะครับ พลิกด้านข้างนะครับด้านข้างขอบตัดจะประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะมีเส้นบ้างนะครับมีเส้นตัดนะครับนี่เห็นไหมฮะเส้นตัดวิ่งไปทางนี้นะครับวิ่งไปทางนี้นะครับ วิ่งนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ มีนะครับบางองค์ก็มีมากมีน้อยนะแต่ต้องมีนะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ ต้องมีนะครับต้องมี เรียบๆก็มีนะครับแบบเรียบๆเลยก็มีแต่ต้องมีบ้างนะครับเส้นแบบนี้นะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ รอยปาดไปอย่างนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับจุดตรงนี้นะครับจุดรูระบายน้ำนะที่เขาเรียกกันว่าจุดรูระบายน้ำเก๊สามารถทำได้นะพี่ตอนนี้นะ เก๊เลียนแบบได้นะครับ จุดรูระบายน้ำนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เก๊มีแล้วนะครับนะแต่อาจจะยังไม่เหมือนแบบนี้นะ เก๊อาจจะดูเป็นพยายามไปหน่อยนะครับพี่ อาจจะดูพยายามไปหน่อยพยายามจำให้แม่นนะครับจำรูระบายน้ำให้แม่นนะนี่นะ นี่นะครับจำรูระบายน้ำให้แม่นนะครับ แล้วแต่นะครับบางองค์ก็อยู่หัวก็มีนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ ท้ายตลอดไปนะฮะ บางองค์อยู่หัวอย่างเช่นองค์นี้เห็นไหมฮะองค์นี้อยู่ด้านหัวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ท้ายนะครับอยู่หัวก็ได้อยู่ท้ายก็ได้นะครับ เห็นไหมอันนี้อยู่หัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญจำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ ที่สำคัญจำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ โอเค นี่ก็เป็นตำหนิเนื้อดินนะครับเดี๋ยวมาทวนให้ฟังนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะ จุดที่1นะครับ จุดที่1นะครับจุดที่1นะจุดที่1 นี่นะครับ เส้นประธานมณฑลนี่นะครับ ประมาณมณฑลตรงนี้นะฮะจะเป็นแฉกขึ้นไปนะฮะนี่นะ อันนี้เป็นจุดที่1นะครับ จุดที่1นะครับ จุดที่2พลิกมานะฮะข้างแขนนี่ฮะ ข้างแขนตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นเส้นหนึ่งนะครับ ต่อลงมาตรงนี้นะฮะต่ออยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ นี่นะเส้นตรงนี้นะครับ มีทุกองค์นะครับตำหนิพวกนี้มีทุกองค์นะครับนะ อยู่ว่าบางองค์ก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ แต่ต้องมีนะฮะนี่ตำหนิที่2นะครับ ตำหนิที่3นะครับพลิกมาข้างนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นแบ่งนะครับ จะไม่เรียบไปซะทีเดียวนะครับ จะเป็นเส้นแบ่ง อันนี้เป็นตำหนิที่3นะครับ นี่นะ ตำหนิที่3นะครับ ตำหนินะครับตำหนิที่4นะครับ ใบหูท่านนะครับ ข้างซ้ายขององค์พระนะครับ ตรงนี้นะครับ คมชัดนะ ตรงนี้คมชัดนะครับ ติดคมชัดนะครับ เก๊ยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ติดคมชัดนะที่4ที่5นะครับ ที่5ตัวหนอนในร่องบัวนะครับ ตัวหนอนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นๆกระยึกกระยึกแถวนี้นะครับ ตามร่องบัวนี้นะครับ จะมีนะครับ ถ้ายิ่งชัดยิ่งดูง่ายนะ ตำหนิตัวหนอนเนี่ยนะครับ ตามร่องเนี่ยนะครับ นี่อันที่5นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูโดยรวมพระนะครับ ดูโดยรวมพระนะครับ เนื้อดินแบ่งได้หลายสิบพิมพ์นะครับพี่ เดี๋ยววันหลังจะมาไล่พิมพ์ให้ชมนะ วันหลังจะมาไล่พิมพ์ให้ชม อันนี้ก็ดูธรรมชาติพระก่อนนะครับ วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ให้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามผมเอฟ ธนาธิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พี่ฝากติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันความรู้กันอีกนะครับนะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ